เอาร้องเพลงดิลูก ทำอะไรอ่ะ อากิมะกิมะเด้งเด้งนั่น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  ขี่ม้าสิลูก ไม่ทำปากแบบนั้น เมื่อคืนหนูกลัวอะไรหนูบอกสิ สัมภาษณ์หน่อย
หนูกลัวฟ้าผ่า
อันกลัวฟ้าผ่า จริงๆแล้วมันเป็นลมใช่ไหมคะ อ๋อ ลมพัด หนูนึกว่าฟ้าผ่า แล้วหนูทำยังไงหนูกลัวฟ้าผ่า หนูนึกว่าเป็นฟ้าผ่าแล้วหนูกลัว หลังจากนั้นหนูทำยังไงลูก
หนูกลัวข้างบน
อ่า ยังไงต่อคะ หนูกลัวแล้วหนูยังไงต่อ หนูเรียกแม่
ให้แม่กด
อ่า ให้แม่กอดนะ หนูกลัวใช่ไหม
ให้แม่อุ้ม
อ่าให้แม่อุ้ม
ให้แม่นอน
ให้แม่นอน ให้แม่นอนกอด หนูก็ขยับตัวมานอนใกล้แม่ด้วยใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ
แม่นอนกับหนู
อืม อ่ะนั่งลงดีๆสิ นั่งลงดีๆ เดี๋ยว ทำหน้าสวยๆสิ เอาลิ้นออก เอาเก็บลิ้น เก็บลิ้น เก็บลิ้น <laughs> เก็บลิ้น ขี้เหร่จัง อืม ถ่ายหูดีกว่า ถ่ายหูน้องผิงอันดีกว่า ถ่ายหูน้องผิงอันดีกว่า หูไม่มีเนี่ยนะมันพิงเอ้ย มันจะเจ็บลูก โอ้ย กระดูกลั่นแล้วเนี่ย กระดูก อย่าทำแบบนั้นสิ
ไม่มีน้ำเปล่า ไม่เอาก็ได้ ทำ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวถ่ายใหม่ จะมาจับทำไมเนี่ย
มัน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 
<laughs>
มันมันมัน
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
นั่งเกี่ยว
เดี๋ยวกินศอกแม่เลย
นี่จบแม่เลย
พอแล้วนะ พอแล้วนะ
หนึ่งสอง